Destroy structures with a Baller เพื่อนๆจะต้องไปทำลายสิ่งก่อสร้างด้วย Baller ทรายคิดว่าเล่นโหมด Battle Royale ที่เป็นโหมดสร้างปกติกับ Team Rumble น่าจะทำ quest นี้ได้ง่ายที่สุดนะคะ แต่ว่าทรายจะไปทำในโหมด Battle Royale ที่เป็นการ บิวปกติแล้วก็จะไปลงโหมด Squad เพราะว่าคนไม่ค่อยลงสเปซสปะเหมือนตอนไปเล่นโซโล่เนาะ Baller หาได้รอบๆ Rave Cave นะคะ มีค่อนข้างเยอะทรายไป Rave Cave ก็จะบินไปลงที่หัวของน้องหมีเลย Rave Cave จะเป็นเมืองที่อยู่ทางด้านซ้ายบริเวณโซนหิมะนะคะ จะเข้ามาทางปากน้องหมีหรือว่าจะลงไปเอาที่บ้านเล็กด้านล่างก็แล้วแต่บนนี้จะมีอยู่เอ่อประมาณ สองสาม อันนะคะ พอเพื่อนๆเก็บ Baller ได้แล้วเนี่ย ก็ให้ออกไปทางข้างๆ map ได้เลย ที่ทรายแนะนำให้ไปข้างๆ map เพราะว่าคนมันจะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ หรือจะทำแถวนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ แนะนำว่าไปทำที่ทางด้านข้างของ map จะดีที่สุดเลย พอหาที่ปลอดภัยปลอดภัยได้แล้วนะคะ ก็ทำการฟาร์มบิวใส่ฟาร์มบิวให้ได้เยอะกว่า สองร้อย อันนะคะ ก็คือว่าเราต้องการที่จะบิวครั้งเดียวเนี่ยให้มันเกิน ยี่สิบ อันไปเลย เพราะว่า quest มันต้องการประมาณนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะตีเป็นไม้ตีอิฐตีเหล็กอะไรก็ได้ของไซก็ฟาร์มให้รวมๆกันแล้วให้มันบิวได้เกิน ยี่สิบ ก็พอค่ะ บิวพร้อม คนพร้อม Baller พร้อมก็ทำการบิวขึ้นไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าทรายทำการบิวแบบที่ด้านล่างสุดเนี่ยเป็นบันไดแค่อันเดียว เพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ Baller ทำลายนะคะ แล้วก็ให้พวกบิวที่เหลือเนี่ยมันแตกลงมาทั้งหมดไม่ต้องไปกดทำลายทีละอัน แต่ในกรณีที่ทำแบบทรายแล้วไม่ผ่านนะคะ ก็คงจะต้องทำทีละอันให้แบบหายมันให้มันหายมันพังเป็นอันๆไปเนาะ แต่คิดว่าบิวเดียวแบบข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วก็เอา Baller ชนน่าจะได้ คราวนี้นะคะขึ้น Baller แล้วเพื่อนๆเห็นทางด้านซ้ายมันจะมีคำว่า boost นะคะ ของเพื่อนๆเป็นปุ่มไหนก็ให้ใช้ปุ่มนั้นนะคะ วิ่งเข้าชนบิวค่ะ ทีเดียวอาจจะไม่แตกเมื่อกี้เพราะว่าไปชนยาก คราวนี้นะคะ ลองบิว เอ้ยชนบิวนะคะ พุ่งชนก็จะแตกตามลงมา ย้ำอีกทีนะคะว่าถ้าเกิดใครทำตามแล้วไม่ผ่านเนี่ยอาจจะลองใช้วิธีการวิ่งไปชนพวกสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในแมปเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าของพวกนี้นะคะ เอช พี ของมันจะน้อยทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปชนหลายที พวกกำแพงอย่างเงี้ยกดพุ่งเข้าไปนะคะ ทีเดียวแตกเหมือนกันค่ะ เผื่อบางคนอยากจะแบบเออไม่เล่นโหมดบิวเราอยากจะเล่นแต่ Zero Build ก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนะคะว่าไอ้ Baller เนี่ยมันมีพลังจำกัด เห็นทางด้านขวาล่างไหมคะ มันจะเป็นแบบเหมือนกับพลังงานนะคะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดก็จะไม่สามารถใช้งานอีกต่อไปได้นะ